ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังกิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังกิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถาสพายติโย วิวัน ตุสัพพโรโควินาศตุมาเมภวะตุอันตรายโย เทคายุโกภวะเมอภิวาทนาสีเลสเนจังวุต ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลันติอาทาสิเมงอากาสิเมยาติเมต สขาจะเมเปตานังทาขินังทาชาโปเพกตมนุษ หิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเท นตังเปตานมัทธายาเอวังติทันติยาตโยงอายัญจะโคม ขินาทินนาสังคัมมิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาจั นะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุ จักตังอุลาราพลัญจะภิกขุนมโนปเทนังอัมเหหิปุน ปัสสุตังอนาปกันติ
ช่วยกันแผ่เมตตา นะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุ กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ไปไว้คืนเลย